เฮ้ย โอ้ยนู่นโดนผีหลอกซะอีก
ไอ้ขี้ขโมยออกไปออกไปออกไปจากบ้านไปออกไปออกไปออกไป
ป้าคือ
ออกไปใจเย็นดิครับป้า
ผมเห็นประกาศขายบ้านครับผมเลยเข้ามาดูครับ
เรื่องอย่ามัวมัว โอ้ไม่เคยคิดจะขายบางเนี้ยออกไป
โอ้ใจเย็นนี่ครับประกาศขายป้าดูสิครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ใจเย็นครับป้าใจเย็น
บอกไม่ขายก็ไม่ขายสิออกไปออกไปออกไป
ใจเย็นป้ามา
ออกไปออกไป
อัวเป็นคนประกาศขายบ้านหลังนี้เอง
ไอ้ยะ เลือกการเลยยังไงเอาบางโอไปขาย โอบอกเลือกกี่ครั้งก็โหอย่ามายุ่งกับบ้านวะ
ก็อัวปลูกบ้านหลังใหม่ให้ม้าแล้วหลังใหญ่กว่านี้อยู่สบายกว่านี้แต่ม้าก็ไม่ยอมไปอยู่กับอัวอัวก็เลยต้องทำแบบนี้ไง
โอ้ไม่ไปไหนทั้งนั้นว่าจะอยู่ที่นี่หรือไม่มีสิทธิ์มาบังคับว่าแล้วหรือไม่มีสิทธิ์จะมาเหยียบบ้านหลังนี้ด้วยออกไปออกไปแล้วนี่
เอาโทษนะครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรมาใหม่
ครับ
ไปเคียง
ออกไปสิโอบอกให้ลือออกไปไงออกไป เรื่องบางตัวกลางที่ทำให้อาลิวหายไป
อัวไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้อาหลิวอีหายไปนะมาอัวบอกแล้วไงว่าอัวขอโทษ
เรื่องมึงไม่รักอาลิวเลยหรือถึงจะขายบ้างนี้ หรือก็รู้ว่าโอร้อยอาลิวที่นี่ถ้าลือขายบ้างนี้ไป อาลิวมาจะเจอใคร ลือไม่น่าเกิดเป็นลูกวัวเลย
มา นี่มันก็ผ่านมา17 ปีแล้วนะมา อีไม่กลับมาแล้วป่านนี้อีคงตายไปแล้ว
เก่าเจ๋ง หรือตายยังไงอะไรยังไง หรือตายแล้วยังไงว่าอาเหลียวตายไปแล้ว ตายแล้วยังไงวะ หรือออกไปละไม่ต้องกลับมาให้หัวแห่งในอีก ผมไม่มีลูกจากเลิก ไป ไป ไปแล้วนี่
ต้องขอโทษจริงๆนะครับแต่พอดีว่าลืมของสำคัญไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะรบกวนคุณแม่คุณหรือเปล่า
ไม่กลัวหรอกครับ ป่านนี้ม้าคงหลับไปแล้วเชิญครับ
เฮ้ยพี่เซน
อะไร
ผมวางกระเป๋าไว้ตรงเนี้ยแต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้อะพี่ อ๋อ นี่ไงพี่ผมเจอแล้ว เฮ้ย น้ำอะไรวะ
ป้า ป้า ป้าครับป้า กินจัดการมันเร็วครับพี่ป้าครับ ทำใจดีด้วยครับคุณป้า
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้